สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแฝดนะคะ อุ้ยตอนนี้ไข่มุกคึกคักใหญ่เลยค่ะทุกคน ไข่มุกอยู่เชือกเดียวนะคะ ตอนนี้ ไม่มีเพื่อนค่ะ ไข่มุกเหงาละ โอ้ยเต็มที่ค่ะ พี่แฝดไม่อยู่นะคะ พี่ทองคำทองแท่งไปทำงานนะคะ ตอนนี้ก็ แม่ก็เฝ้าอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้แม่อยู่บนบ้านนะคะทุกคนมุก โอ้โห ดอกนี้สุดยอดเลย ขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะ วันนี้ลมแรงมากนะคะ ความจริงลมแรงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ อันนี้ นางอยู่เชือกเดียวนะคะ ลองหาพี่นะคะ บวกกับบรรยากาศที่ลมแรงหน่อยนะคะ นางก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ อันนี้คึกคักมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ยอมลงสักที ไม่ลงเลย มุก โอ้ยเป็นอะไรกับเสาต้นนี้เนี่ย โอ้ไข่มุกเต็มที่เลยค่ะทุกคน มุกจ๋า มุกจ๋า โอ้โห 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 เต็มที่ มุกจ๋า มุกจ๋า โอ้ไม่ฟัง ไม่ฟัง ไม่ฟังค่ะ ไม่ฟัง มุก อุ้ยโวยวายใหญ่เลย โวยวายใหญ่เลยค่ะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ใส่ ขาหน้า ทั้งสองนะคะ เพราะว่าผู้ชายไม่อยู่นะคะ ตอนนี้มีแม่เฝ้า น้องอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าหลุดหรือว่าอะไรยังไงนี่ก็คือกลัวว่าแม่จะเอา นางไม่ได้นะคะ ก็เลยต้อง ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ วันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้แสดง3รอบหรือว่า2รอบนะคะ ก็เมื่อเช้าเขาก็ประกาศอยู่ว่า3รอบเนาะ แต่ว่ายังไงก็ต้องดูแขกก่อน ถ้าแขกเยอะก็อาจจะได้3รอบ พี่ทองคำทองแท่งก็ไม่ได้เข้าบ้านนะคะ ถ้าแสดง3รอบ ก็ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ข้างหน้าลานแสดงเลยนะคะ น้องไข่มุกเหงาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่ซูมให้ดูใกล้ๆ เหงาละ พี่เฟดไม่อยู่ หนูไม่มีเพื่อน โอ้ยโวยวายใหญ่เลย มุกจ๋า มุกจ๋า ไข่มุก อันนี้ถ้าแม่ลงไปห้ามก็ไม่ฟังนะคะ ตอนนี้แม่อยู่ข้างบนบ้านนะคะ บางคนบอกว่า เอ้า ช้าง วิ่งขนาดนี้ทำไมไม่ลงไปห้าม เวลาเขาคึกคักอย่างนี้ห้ามยังไงก็ไม่ฟังเขานะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่ควานของเขา เขาอาจจะหยุดบ้างแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็จะเล่นต่อนะคะ นี่ก็ต้องปล่อยให้เขา ลงเองนะคะ เอาหญ้าให้ตอนนี้ก็ไม่กินนะคะ ขว้างทิ้งหมดนะคะ สำหรับน้องไข่มุกนะคะ มุก ลมแรงมากนะคะต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะ ลมแรงจริงๆค่ะ ขนาดอยู่บนบ้านนี่บ้านสะเทือนเลยนะคะ บ้านยังสะเทือนเลย มุก แล้วเสามันยิ่งเล็กด้วยนะเสาตรงกลางเนี่ย <laughs> ร้องด้วย ร้องหาพี่ด้วยค่ะตอนนี้ สงสารไข่มุกจังเลย อ่ะ นิ่ง นิ่งแล้วนิ่งแล้ว โอ้ร้องหาพี่ใหญ่เลยค่ะตอนนี้ ร้องหาพี่ใหญ่เลยมุกจ๋า มุกจ๋า ไม่ใช่รู้ว่าพี่จะไม่ได้กลับมาบ่นี่ ไข่มุกร้องหาพี่เลย ปกติทุกวันนางก็จะไม่ขนาดนี้นะคะ แต่ก็อาจจะมีบ้างคึกคักบ้างแต่วันนี้รู้สึกว่า จะคึกคักนานเป็นพิเศษนะคะ มุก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 อย่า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  เสามันน้อย <laughs> เสามันน้อย ขาหลังนางนี่ไวเหลือเกิน ไวเหมือนน้องจอยเลยขาหลังเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่ลงสักทีเลยนะคะตอนนี้ ร้องใหญ่เลย ร้องใหญ่เลย ดูดูดูหมุนหมุน นางจะคางเบาๆตลอดนะคะทุกคนในกล้องอาจจะไม่ได้ยินนะคะแต่ว่าแม่ยืนตรงนี้นี่ได้ยินชัดนะคะ หนูลองหาพี่นะคะ นางก็คงเหงานะคะก็เหมือนกันกับคนนะคะ ที่เวลาไม่มีเพื่อนเล่นก็ อาจจะเหงาบ้างนะคะ เพื่อนหาย ก็ร้องหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนาง จะติดพี่มากนะคะ จะติดพี่ทองคำพี่ทองแท่งมาก ถ้าพี่หายนี่นางจะร้องหาเลยนะคะ แล้วเวลาพี่กลับมาจากลานแสดงเนี่ย นางจะรู้เลยนะคะว่าพี่กลับมา นางจะนิ่งฟังเสียงนะคะ แล้วก็ดมกลิ่น ถ้าพี่เดินมาใกล้ๆถึงบ้านของพี่ขวัญเมืองนะคะ นางรู้เลยนะคะนางจะร้องขึ้นมาทันทีเลยนะคะ จะร้องดังมาก ร้องใส่กันเลยนะคะ มุก ก็เป็นความผูกพันระหว่างพี่น้องเขานะคะ ถึงไม่ใช่พี่น้องแท้ๆแต่ว่าเขาก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กนะคะ เขาก็ผูกพันกันนะคะ โอ้ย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  มุก มุก มุกอุ้ยเสาสะเทือนเลยค่ะทุกคน เสาสะเทือนเลย โอ้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเสาต้นนี้อะค่ะ โกรธมากเลยดูทำ ไม่พอใจไม่พอใจ ยิ่งถูกกับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆอย่างนี้นะคะ ช้างเขาจะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ อากาศหนาวๆอย่างนี้แม่ๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ลมก็แรงนะคะจะก่อไฟให้ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเป็นอันตรายนะคะ หยุดหรือยังโอ้ยยังไม่หยุด <laughs> นึกว่าจะสงบลงแล้วนะคะ โอ้มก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 แล้วเจ็บขาแล้วเจ็บขา เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะเอา กล้วยดีกว่าเอากล้วยไปหลอกล่อเขาดีกว่านะคะให้เขา หายคึกคักนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้กล้วยแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปให้นางกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่นางได้กินกล้วยแล้ว นางจะ สงบลงหรือเปล่านะคะ ไข่มุก สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวยๆแน่ เอ้ยเห็นกล้วยเห็นกล้วยค่ะทุกคน เห็นกล้วยนะคะเดี๋ยวให้นางกินเองเลย ให้หยิบกินเองเลยนะคะ ตอนนี้เราเอากล้วยมาหลอกล่ออยู่นะคะ เรากล้วยมาหลอกล่อช้างตกมันอยู่นะคะตอนนี้ กินใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาดูอาการหลังจากที่กล้วยหมดนะคะว่า นางจะสงบลงบ้างไหมนะคะ น้องไข่มุกนี่ชอบกล้วยนะคะชอบกินกล้วยมากนะคะ เวลาป้อนนี่ป้อนเกือบไม่ทันนะคะ ไม่รู้ว่านางเคี้ยวหรือเปล่านะคะ <laughs> กินไวมากดูนะคะดูนางกินนะคะ ยังไม่หมดนะคะโอ้โหโอ้โห หยิบใส่หยิบใส่เลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ กล้วย2หวีนะคะเมื่อกี้ ใกล้หมดแล้วค่ะ ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาของนางต่อนะคะ หมดแล้วปะ เก็บนี่เก็บ ขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูจะไม่ดื้อแล้วค่ะ หนูสัญญาค่ะหนูจะเป็นเด็กดีหนูจะไม่ดื้อแล้วค่ะ โอ้พอแล้วลูก <laughs> ค้างค้างนะคะค้าง หนูยังไม่อิ่มเลยแม่ แม่หนูยังไม่อิ่มอ่ะ <laughs> หมดแล้วจ้าหมดแล้ว สวัสดีใหญ่เลย หมดแล้ว โอ้ย <laughs> เมื่อกี้ยังหาวอยู่ เปลี่ยนมาอ้อนแทนแล้วนะคะนางนี่เปลี่ยนอารมณ์ได้ไวมากนะคะ โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เล่นกับไข่มุกแล้ว ไม่เล่นกับไข่มุกแล้ว น่าจะสงบลงแล้วนะคะ ได้กินของโปรดแล้วนะคะ น่าจะสงบลงแล้ว โอ้ยน่าสงสารจังเลย มันเหลืออยู่2หวีก็หนูกินหมดแล้ว โอ้ยน่าสงสารเลย ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ